ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ On-Site ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา ในส่วนของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นอย่างเคร่งครัด เพื่อรองรับการเปิดการเรียนการสอนของโรงเรียน ดังนี้
ลูกน้ำเงินขาวพร่างพราว
มาตรการข้อที่ หนึ่ง โรงเรียนได้ผ่านการประเมินไทยสต็อปโควิดของกรมอนามัยทั้ง สี่สิบสี่ ข้อ
เคารพบูชาศรัทธากุดยาสวย โปรดจงช่วยคุ้มครองปกป้องรักษา ผู้บริหารคณะครูหมู่ประชา มุ่งพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่ประจำ เราน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงกาย
มาตรการข้อที่ สอง ครู นักเรียน และบุคคลในครอบครัวนักเรียน ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส ร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ดศูนย์ ซึ่งผ่านเกณฑ์ตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดกำหนด
เคารพบูชาศรัทธากุดยาสวย
มาตรการข้อที่ สาม มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation และแผนเผชิญเหตุ กรณีนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ให้ก้าวไกล มีวินัยใฝ่เรียนรู้
มาตรการข้อที่ สี่ จัดให้มีการทำงานแบบ Small Bubble ห้ามจัดกิจกรรมข้ามกลุ่ม
ดนตรีกีฬาวิชาการเกลือกองไกล เราภูมิใจในโรงเรียน บ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา เราภูมิใจในโรงเรียน บ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา
มาตรการข้อที่ ห้า ไม่รับประทานอาหารร่วมกัน จัดเป็นชุดเดี่ยว มาตรการข้อที่ หก มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วม หรือห้องเรียนด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ มาตรการข้อที่ เจ็ด มีการจัดตั้งจุดคัดกรอง และเจลล้างมือ บริเวณทางเข้าออกโรงเรียน และบริเวณหน้าชั้นเรียน
วิทยา สถานศึกษาของ เรานั้นยิ่งใหญ่ แหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรมนำสมัย
มาตรการข้อที่ แปด ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ประเมินความเสี่ยงโดยผ่านแอปพลิเคชันไทยเซฟไทย
แสงสว่างได้หาเสมอด้วยปัญญาไม่มี ลูกน้ำเงินขาวพร่างพราวราว
มาตรการข้อที่ เก้า มีการตรวจ เอ ที เค ครู นักเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในวันแรกที่เปิดเรียน และมีการสุ่มตรวจอย่างต่อเนื่อง
สวย โปรดจงช่วยคุ้มครองปกป้องรักษา ผู้บริหารคณะครูหมู่ประชา มุ่งพัฒนาการศึกษาให้ก้าว
มาตรการข้อที่ สิบ มีการปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัด โดยมีมาตรการเน้นอยู่ หก ข้อ คือ หนึ่ง เว้นระยะห่าง สอง สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย สาม ล้างมือบ่อยๆ สี่ คัดกรองอุณหภูมิ ห้า ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ หก ตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค
เคารพบูชาศรัทธากุดยาสวย โปรดจงช่วยคุ้มครองปกป้องรักษา ผู้บริหารคณะครูหมู่ประชา มุ่งพัฒนา
มาตรการข้อที่ สิบเอ็ด ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการบันทึกไทม์ไลน์ของตนเองทุกวัน
เราน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงกาย ดนตรีกีฬาวิชาการเกลือก้องไกล
โรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ที่ได้ให้ความกรุณาในการประเมินเพื่อรับรองการเปิดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา มาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ